ปลูกบักแตงพี่น้อง นี่ก้อนปลูกเลยพี่น้อง ก้อนปลูก ก้อนปลูกบักแตงพี่น้องไว้ จะปูเจ้าหญ้าก่อนว่าซั่น มื้อนี้ดึก
แต่ก็เอา
บักแตงสี่ปองพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง ร่วม บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องปลูกบักแตง
อะไรสาธุติ สาธุบ่
มีน้ำพร้อมพี่น้อง
โอ้สาธุให้งามๆเด้อวะน่ะ เด็กผู้พางามๆเด้องวดแต่ว่าเนี่ยได้ราคา
บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ไปบักแตง หมอกหนาพี่น้องมื้อนี้เจ็ดโมงเช้ายังหมอกคือเก่าพี่น้อง
ได้ยี่สิบบาทจะได้สิบห้าบาทสิบบาทกว่าบาทนี่ก็โหแล้ว
ไปบักแตงพี่น้อง สี่ปองห้าปองเลยพี่น้องมื้อนี้ ปลูกหลายคือเก่าพี่น้องแตงงดแตงรอบสองพี่น้อง
สวยทำแบบ
สองฝั่งพี่น้อง ตรงนี้วางใส่น้ำหยุด หมดแล้วพี่น้อง
ที่ไก่ใส่งาน
บรรยากาศหมอกตอนเช้าพี่น้อง บ่เช้าแล้วพี่น้องที่สองโมงแล้วพี่น้อง หมอกมื้อนี้หมอกหนา คักพี่น้อง สองฝั่งพี่น้องปลูกแตงสองฝั่งเลยพี่น้องมื้อนี้ สองฝั่ง สุดสายตาแล้วพี่น้องมื้อนี้ ป่าปูสุดสุดสายตาเลยพี่น้อง อืม แตงเงินแสนว่าซั่นพี่น้อง ปลูกรอบสองพี่น้อง